DCA หุ้นเราควรเลือกแบบไหนดี ก็ต้องบอกนะครับว่าเวลาหุ้นมันตกมาเยอะๆเนี่ยมันเป็นวิกฤตเนี่ยนะอีกวิธีหนึ่งเลยนะครับในการลงทุนหุ้นที่ทำให้โอกาสขาดทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับก็คือการ DCA Dollar Cost Averaging นะครับเป็นการสร้างสินทรัพย์เพื่อหา Passive Income ให้กับตัวเองในอนาคตได้ทีเดียว การ DCA นะครับมันย่อมาจาก Dollar Cost Averaging นะครับก็คือการทยอยซื้อหุ้นที่เราเลือกไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมทองคำคริปโตนะครับด้วยจำนวนเงินที่เท่าเท่ากันในระยะเวลาที่เท่ากันครับเช่นถ้าคุณซื้อหุ้น DCA บอกว่าเนี่ยจะ DCA นะเราอาจจะซื้อหุ้นทุกๆสามเดือนด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาทอ่าสามเดือนปุ๊บซื้อ หมื่นหนึ่ง สามเดือนปุ๊บซื้อ หมื่นหนึ่ง สามเดือนปุ๊บซื้อ หมื่นหนึ่ง โดยที่เราไม่ต้องสนนะครับไม่ต้องไปจับจังหวะเลยว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยกำลังจะขึ้นกำลังจะลงโอ้มันใกล้แนวต้านยังไงนะครับแต่เราทยอยซื้อไปเรื่อยๆหรือเราอาจจะทยอยการทำ DCA ทุกเดือนก็ได้อ่าเดือนมกราก็ซื้อ หมื่นหนึ่ง กุมภาหมื่นหนึ่ง มีนาหมื่นหนึ่งอันเนี้ยแล้วแต่กำลังแล้วแต่เงินที่ท่านมีนะครับว่าท่านมีเท่าไหร่ก็เก็บไว้แล้วก็หารให้มันเท่าๆกันนะฮะการ DCA ที่ไม่ถูกต้องคือเดือนนี้ซื้อหมื่นหนึ่งเดือนหน้าอ้าวช็อตไม่มีเงินซื้อเดือนถัดมาเฮ้ยไปเที่ยวไม่มีเงินซื้อเหมือนกันค่อยมาซื้ออีกทีเดือนสี่อันนี้ผิดนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะ DCA ได้เนี่ยนะฮะเราจะต้องเหมือนกับวิเคราะห์ตัวเองด้วยว่าเรามีเงินที่สามารถที่จะเอามาใช้ใน DCA ได้แบบชัวร์ๆเลยนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เท่าไหร่นะครับคือบางคนก็บอกเฮ้ยเดือนนี้ลง ห้าหมื่น แต่เดือนไปลงแค่ หนึ่งหมื่น อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ถูกต้องก็ระยะเวลานะครับในการลงทุนเนี่ยมันก็ควรจะเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอเช่นประมาณสักสามปีสี่ปีห้าปีขึ้นไปนะครับเพราะว่าการที่เราลงทุนในระยะเวลาที่ยาวนานพอเนี่ยมันจะมีการถัวเฉลี่ยต้นทุนจากการลงทุนนะครับลดโอกาสที่เราจะเข้าไปซื้อหุ้นในราคาดอยนะครับแล้วก็เป็นการสร้างวินัยการออมด้วยซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการต่างๆในตลาดหุ้นได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูงครับแต่การ DCA เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าถ้าเราไป DCA ในหุ้นที่มันแย่มันก็คือ ยิ่งแย่หนักเข้าไปใหญ่ไงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเลือกหุ้นที่ดีที่สุดนะแต่เราจะต้องเลือกหุ้นที่มันดีมีพื้นฐานประมาณหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยมันก็เป็นการสะสมความมั่งคั่งให้มันทำงานนะครับให้พอร์ตของเราเนี่ยโตไปในระยะยาวได้ส่วนการจะเลือกยังไงให้ดีนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็มีข้อคิดง่ายๆนะครับมาบอกกับทุกคนว่าจะทำยังไงที่เราสามารถที่จะ DCA หุ้นได้อย่างเหมาะสมครับก่อนอื่นนะครับมาดูนะครับว่าทำไมเราควรจะ DCA หุ้นนะครับข้อที่หนึ่งนะครับการ DCA หุ้นเนี่ยมันให้ผลตอบแทนสูงกว่าการออมเงินในบัญชีเงินฝากประจำผมก็ต้องบอกว่าแม้ตอนนี้เองเนี่ยดอกเบี้ยจะขึ้นมาเยอะนะครับแต่ดอกเบี้ยในเงินฝากประจำของเราเนี่ยมันเหมือนมันติดแบบคำสาปเนาะมันก็ยังอยู่สักประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อะไรแถวๆนั้นนะฮะตอนนี้ผมว่าหนึ่งกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนี้ก็ก็เยอะแล้วนะครับการ DCA หุ้นเนี่ยผมเชื่อว่ามีโอกาสให้ผลตอบแทนสูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้น การ DCA เนี่ยก็ควรไปทำอยู่ในหุ้นมากกว่าที่จะไป DCA สินทรัพย์บางคนบอกว่าเฮ้ยพลิกแพลงหน่อยไป DCA เงินฝากประจำอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้ช่วยนะครับ โอเค อย่างที่สองนะครับหุ้นเนี่ยถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดในระยะยาวนะถ้าเราไม่ไปนับพวกแบบคริปโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับหุ้นเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นหุ้นไทยเนี่ยผมเชื่อว่า หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยได้นะครับการลงทุนในหุ้นก็จะทำให้โอกาสที่คุณจะได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นเนี่ยมันก็จะมีนะครับยิ่งถ้าคุณ DCA เข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการลงทุนให้ด้วยการ DCA หุ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือมันเหมาะกับคนที่มีเงินเริ่มต้นลงทุนไม่สูงครับสมมุติเราไปลงทุนกองทุนใช่ไหมกองทุนเนี่ยเขาจะชอบมีแบบขั้นต่ำอะไรเงี้ยห้าร้อยพันหนึ่งอะไรอย่างงี้ถูกไหมแต่หุ้นเนี่ยนะครับถ้าเราไปลงทุนหุ้นราคาห้าบาทแล้วกันอ่ะเอางี้ราคาสักสองบาทดีกว่าสองบาทเนี่ยนะครับเราซื้อร้อยหุ้นแปลว่าเราใช้เงินแค่สองร้อยบาทนะครับในการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นสองร้อยบาทเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนนะผมเชื่อว่าคนไทยเกินหกสิบเก้าล้านคนเนี่ยนะผมเชื่อว่าสองร้อยบาททุกเดือนผมว่าคุณพอลงทุนได้นะครับส่วนผลตอบแทนจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเงินที่เราลงทุนไปนะครับอย่าไปคาดหวังว่าลงสองร้อยบาทแล้วเราจะได้ สองหมื่น อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้อาจจะมีความเป็นความคาดหวังที่อาจจะเกินจริงไปนิดนึงนะครับทีนี้เรารู้แล้วว่าทำไมเราควรจะเลือกลงทุน DCA ในหุ้นนะครับเรามาดูกันว่าต่อไปนี้เราจะเลือกหุ้นแบบไหนดีนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าการจะเลือกหุ้นเนี่ยเราต้องดูนะครับเป็นหุ้นที่มีโอกาสเติบโตในระยะยาวนะครับเช่นเป็นการเลือกหุ้นที่เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมโอ้คนนี้เนี่ยเขาเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะธุรกิจของเขาเนี่ยมีความแข็งแรงมีความสามารถในการแข่งขันซึ่งมันก็พิสูจน์แล้วไงจากการที่เขาเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามของอุตสาหกรรมนะครับก็ต้องเป็นธุรกิจที่มีอนาคตด้วยคาดว่าใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้นะครับวิธีการลงทุนก็คือให้เราคิดว่าถ้าเราซื้อหุ้นตัวนี้ไปเนี่ยนะแล้วเราหลับไปเลยนะเป็นเจ้าหญิงนิทราเจ้าชายนิทราอะไรก็ว่าไปนะครับสิบปีข้างหน้าตื่นมาอีกทีเป็นเศรษฐีอ่าธุรกิจของเขาคนนั้นเนี่ยธุรกิจที่เราเลือกลงทุนเนี่ยจะต้องเติบใหญ่โอ้โหจะต้องแบบจากมีสาขาแค่สองร้อยสาขาเขาต้องมี สองพัน สาขานะครับ story ฟังคุณคุณไหมมันคือ story การลงทุน ซี พี โอ ของดรนิเวศสมัยก่อนนะครับ อันดับที่สองนะครับก็คือเราจะต้องลงทุนหุ้นที่มีกำไรต่อเนื่องสม่ำเสมอถามผมว่าทำไมเราต้องไปหาหุ้นที่มีกำไรต่อเนื่องสม่ำเสมอด้วยเพราะว่าการที่เราลงทุนหุ้นระยะยาวเนี่ยนะครับถ้ากำไรมันไม่ต่อเนื่องอ่ะมันแบบฟันหนูอ่ะมีขาดทุนมั่งกำไรมั่งอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความไม่สบายใจในระยะยาวครับแล้วเราจะไม่สามารถลงทุนไปต่อได้ตลอดรอดฝั่งคือปล่อยให้หน้าที่การลงทุนหุ้นที่มันมีความผันผวนสูงๆกำไรมั่งขาดทุนมั่งเนี่ยนะเป็นหน้าที่ของคนที่เขาเป็นเซียนไปหรือคนที่เขาเก่งหรือคนที่เขาอยากจะลองของอะไรก็ว่าไปนะครับถ้าเราเป็นคนธรรมดาผมคิดว่าการลงทุนในหุ้นที่มีกำไรต่อเนื่องและสม่ำเสมอเนี่ย ดีกว่านะครับสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะครับเราก็อาจจะดูย้อนหลังไปสักประมาณ สามถึงสี่ ปี ว่าหุ้นตัวนี้มีกำไรไหมนะครับจะดีกว่าถ้ากำไรของหุ้นตัวนั้นมีการเติบโตด้วยนะครับมันก็จะเป็นการบอกแนวโน้มคร่าวๆแล้วว่าถ้ารอบนี้เองเนี่ยวิกฤตมาเนี่ยอาจจะทำให้หุ้นตัวนี้ราคาตกลงมานะครับแต่หลังจากนั้นเองเนี่ยพอวิกฤตมันผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็กลับมาเติบโตขึ้นเพราะว่าเขาเป็นธุรกิจที่ดีที่มีการพิสูจน์แล้วว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องก่อนวิกฤตจะมาครับต่อมานะครับเราอาจจะต้องหาหุ้นที่มีฐานะทางการเงินมั่นคงหนี้สินไม่สูงนะครับเพราะว่าช่วงระยะเวลาแบบนี้เนี่ยนะโอ้โหกำลังผันผวนนะขนาดธนาคารเองที่โดยปกติเนี่ยเขาเป็นคนปล่อยเงินกู้ให้เรานะครับตอนนี้เขาอาจจะต้องวิ่งหาเงินกู้นะฮะเพราะว่าธนาคารเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับเราในฐานะนักลงทุนเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทำแบบธนาคารเขาก็ได้นะครับเพราะหน้าที่ของเราเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องหนี้สินอะไรเขานะครับเราขอยุ่งกับเรื่องกิจการดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้หาหุ้นที่มีหนี้สินไม่เยอะครับสุดท้ายนะครับสำหรับการเลือกหุ้นนะครับสำคัญที่สุดเลยคือเลือกหุ้นที่มีผู้บริหารที่มีธรรมาภิบาลและมีความสามารถครับเพราะถ้าเราไปเจอกับผู้บริหารที่ไม่มีธรรมาภิบาลนะเขาแบบ มีความทริกกี้อ่ะเป็นคนที่อาจจะหน้ากล้องพูดอย่างหนึ่งข้างหลังพูดอีกอย่างหนึ่งเคยสัญญาอะไรกับนักลงทุนไว้ไม่เคยที่จะทำได้เลยเอาเปรียบนักลงทุนเอาเงินในบริษัทไปทำอะไรไม่รู้ไปซื้อเรือยอชต์ไปซื้อที่ดินส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่เข้าข่ายไม่มีธรรมาภิบาลจริงๆตัวนี้ผมว่าไม่ยากเลยนะคุณอาจจะดูตามหน้าหนังสือพิมพ์หรืออาจจะเอาชื่อผู้บริหารเนี่ยมาลอง search Google ดูว่าในอดีตเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างนะครับถ้าเกิดเราเจอว่าเขาไปผ่านเรื่องอะไรที่มันดูไม่ค่อยขาวสะอาดสักเท่าไหร่นัก นะฮะอันนี้เราก็ปล่อยผ่านไปนะครับปล่อยให้เขาอยู่ในทางของเขาไปเราก็อยู่ในทางของเราเราก็เลือกลงทุนเฉพาะในหุ้นที่มีผู้บริหารที่มีธรรมาภิบาลและมีความสามารถครับผมอยากจะบอกนะครับปิดท้ายด้วยสิ่งสำคัญในการ DCA นะครับว่าในการทำ Dollar Cost Averaging เนี่ยสิ่งสำคัญคืออะไรบ้างนะครับในมุมของจิตวิทยาในมุมของระเบียบวินัยนะครับข้อแรกนะครับเราจะต้องศึกษาหาข้อมูลหุ้นอย่างละเอียดทุกครั้งก่อนซื้อครับคุณเคยซื้อ คอมพิวเตอร์ไหมผมเชื่อว่าทุกคนซื้อคอมพิวเตอร์ซื้อแท็บเล็ตซื้อมือถือนะครับโอ้โห กว่าเราจะซื้อมือถือเครื่องหนึ่งได้นะบางทีเราใช้เวลาเป็นเดือนนะเราไปนั่งดูว่าโอ้โหมือถือเครื่องนี้สเปคมันเป็นยังไงหน้าจอมันแบบนี้นะโอ้โหมันมีการ connectivity เน็ตมันเร็วอย่างงู้นอย่างนี้เล่นเกมนู่นนี่นั่นโน่นได้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนศึกษาหุ้นเหมือนศึกษาก่อนเลือกซื้อมือถือครับอย่างที่สองนะครับคือเราจะต้องมีวินัยสม่ำเสมอกับมันอย่างที่บอกแล้วว่า DCA เนี่ยนะมันจะมีพลังมากที่สุดต่อเมื่อเรามีวินัยกับมันครับไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเดือนนี้ลงเดือนหน้าไม่ลงเดือนถัดไปเอาตังค์ไปเที่ยวดีกว่าเดือนถัดนู้นก็กินบุฟเฟ่หมดแล้วไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะการที่เราซื้อหุ้นอย่างไม่มีระเบียบวินัยซื้อหุ้นไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันอาจจะทำให้ราคาหุ้นที่เราได้เนี่ยมันก็จะไม่สมเหตุสมผลละมันจะเราอาจจะไปซื้อตอนที่ราคาสูงไอเดือนที่ราคามันต่ำเนี่ยเราก็ดันไม่ซื้ออีกเดือนนึงราคาก็ลงมาต่ำอีกเราก็เอาเงินไปกินบุฟเฟ่อะไรประมาณนี้นะครับมันจะทำให้ราคาที่ได้มันจะเหวี่ยงแล้วสุดท้ายเนี่ยการทำ DCA มันจะไม่มีประโยชน์เลยมันจะเหมือนกับการซื้อหุ้นธรรมดาดีๆนี่เองนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ซื้อหุ้นธรรมดาดีกว่าไม่ต้อง DCA หรอกต่อมานะครับพอซื้อหุ้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องคอยติดตามผลประกอบการด้วยเหมือนที่เราเชียร์บอลไง เราเชียร์บอลเนี่ยนะเราติดตามหมดเลยใช่ไหมครับโอ้โหนี่นะเดี๋ยวเขากำลังจะซื้อตัวผู้เล่นคนใหม่มาอันนี้กำลังจะขายออกไปแล้วเราคอยติดตามขนาดนี้เนี่ยแต่หุ้นที่เรามีเนี่ยเราไม่ค่อยติดตามเขาเลยนะทั้งทั้งที่ ถ้าหุ้นขึ้นเราได้เงินนะหุ้นลงเนี่ย เราไม่ได้เงินนะครับติดตามทีมบอลเนี่ยนะครับทีมบอลเล่นดีเล่นไม่ดีนะครับเรามีแต่เสียเงินซื้อเสื้อบอลเขาครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า มันเป็นจุดที่เราควรจะต้องติดตามหุ้นของเราเนี่ยให้เหมือนกับติดตามทีมกีฬาทีมบอลนะครับก็อันนี้เป็นจุดที่สำคัญสุดท้ายนะครับเราก็ต้องกระจายความเสี่ยงด้วยถ้าคุณเป็นคนธรรมดาถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเราเองเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นเซียนอะไรมากมายนะเราก็ลงทุนบ้างทำงานบ้างอะไรบ้างเก็บเงินออมเงินของเราไปบ้างนะครับเราควรจะต้องมีการกระจายความเสี่ยงด้วยการลงทุนหุ้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย สามถึงห้า ตัว ในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับเพื่อให้มันกระจายความเสี่ยงออกไปไงนะครับแล้วเราลงทุนอย่างนี้ทุกเดือนเนี่ยกระจายความเสี่ยงออกไปเนี่ยมันจะทำให้พอร์ตการลงทุนของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความผันผวนที่ต่ำแล้วเราก็จะไม่ไปอยู่กับหุ้นที่มีความเสี่ยงมากเกินไปอย่างหุ้นที่ไม่มีธรรมาภิบาลหุ้นที่อาจจะไม่มีโอกาสเติบโตในระยะยาวหุ้นที่ไม่มีกำไรอย่างเงี้ยเราไม่ยุ่งกับมันนะครับก็นอกจากกำไรของหุ้นที่เพิ่มขึ้นนะครับก็เราก็ต้องอาจจะมีสามารถที่จะเลือกหุ้นที่มีกำไรและจ่ายปันผลได้ด้วยจ่ายปันผลดีๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้พอร์ต DCA ของเราเนี่ยจ่ายตังค์ให้เราในลักษณะปันผลเนี่ยต่อเนื่องนะครับเรียกได้ว่าเป็นการสร้างสินทรัพย์เพื่อหา passive income ให้กับตัวเองในอนาคตได้ทีเดียวยิ่งราคาหุ้นตกต่ำๆอย่างนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะซื้อสินทรัพย์ที่เอามาทำ passive income ของเราเนี่ยได้ในราคาที่ถูกขึ้นเยอะนะครับซึ่งก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหาเงินลงทุนได้กำไรและเปลี่ยนชีวิตจากการลงทุนได้ครับ